ตาปาแสแม่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำแฮมเบอร์เกอร์กัน
สวัสดีครับ
แต่ว่าแฮมเบอร์เกอร์วันนี้มันจะพิเศษคือป๊านะคะไปได้แฮมเบอร์เกอร์นี้มา เนี่ยเขาเขียนว่าเบอร์เกอร์เนื้อจากพืชนะคะ ตัวนี้เราไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่ามันอะเหมือนเป็นเบอร์เกอร์ที่แบบว่าสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อใช่ไหม แล้วมันก็เลยเหมือนเอาส่วนผสมของถั่วเหลืองข้าว น้ำมันมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อะไรนะอีกอย่างหนึ่งอะอะไรหัวบีทรูทหรืออะไรสักอย่างเนี้ยแหละไปหาจากในเว็บมา
มันทำ
แล้วก็เหมือนกับเอามาคลุกกับเครื่องเทศเนาะมันก็เลยได้เป็นเหมือนก้อนๆนี้มา
มันพยายามแต่งกลิ่นให้เหมือนเนื้อที่สุดเนี่ย
ข้างหลังเขาบอกแค่ว่าปรุงให้สุกจนอุณหภูมิภายในถึง 74 องศาเซลเซียสนะคะ เราไม่มีตัวเทอร์โมมิเตอร์นะ ฉะนั้นก็จะใช้แบบกะๆเอา แล้วก็วัตถุดิบนอกจากเนื้อตัวนี้ก็จะมีนี่ขนมปังเบอร์เกอร์นะเราไปได้มาจากแมคโคร
แอโร่
แพ็คหนึ่งเนี่ย33 บาทเองถูกมาก เพราะเราไม่รู้จะไปซื้อจากไหนแล้ว แล้วก็มี
ทำเบอร์เกอร์เอาแป้งย่างได้ไหม
แป้งอ่ะย่าใช่ใช่
เบอร์เกอร์
แล้วก็มีเนยอันนี้เอามาเหมือนกับรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ ชีส ตัวนี้ใช้เป็นเชดดาร์ชีสนี่ แล้วก็มีหอมใหญ่ จริงๆไม่ต้องมีก็ได้เนาะ ถ้าเราไม่กิน แต่ว่านี้เหมือนมีไว้เป็นแบบว่า
เอ้ยแต่มันก็หอม
ให้มันครบๆอ่ะ
มันก็จะเป็นเบอร์เกอร์
คือถ้าใครแบบว่าชอบกินสดๆ กินสดได้นะ ก็วางไปเลย แต่ของเราเราว่าจะเอามา ผัดๆนิดนึง แล้วก็มีผักสลัด นี่ เป็นแบบว่าเขาเรียกรวมๆใช่ไหม รวมผักสลัด
เซเว่น
แล้วก็อีกอย่างนึงเมื่อกี้ทำเฟรนช์ฟรายไว้ <laughs> ดูสีดิ
นี่อะไร
ทำเฟรนช์ฟรายไว้
เออหิมะอ่ะ
<laughs> เฟรนช์ฟรายแบบ homemade ก็เอาไว้กินด้วยกัน
แซ่ไหว
เริ่มแรกนะคะ อันนี้เราใช้เตาแบบ เขาเรียกอะไรนะ เตาปิ้งย่างใช่ปะ เตาแบบเตาหมูเกาหลี
มาจะไม่ได้นะ
อันนี้จับไม่ได้เพราะว่ามันร้อนใช่ไหม แบบแบนๆอะไรเงี้ย มันน่าจะแบบย่างเบอร์เกอร์ง่ายดี แล้วอันนี้เนยนะ เฮ้ยไม่ได้ลูกใส่ไม่ได้เดี๋ยวมาใส่
หนึ่ง
ให้เวลาโยนหน่อยให้เวลาโยนหน่อย
เจ้า
อ่ะหนูเอาใส่
ลาไส้ ลาไส้ ซึม
อุ้ยไปไกลเลย อ่ะอีกอันนึงก็ได้อ่ะ
มาใส่อีกอันนึง โอ้โห
จริงๆมันก็ย้อนแย้งนะ เพราะว่าเนยมันเป็นไขมัน อะไรนะ เป็นทำมาจากนมใช่ไหม
อืม
ทำมาจากนมวัวใช่ไหมเนยอ่ะ แต่อันนี้ดันไปซื้อ แบบ
ก็จะ
เวจจี้มา อันนี้นะคะเขาจะมาเป็นแบบแข็งๆอ่ะ เป็นแบบ frozen มา แล้วก็เหมือนเราต้องเอามาไว้ข้างนอกให้มันละลายก่อน แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่ากำลังแบบ น้ำแข็งมันกำลังเริ่มละลายเปียกๆเลยอะ ใส่แล้วนะ
กินเป็นไง
กลิ่นนั้น
ไปดมมั่ง
เหมือนกระเทียมเหรอหรือไง
อืม
อะไรสักอย่าง something โอ้ยดูเนื้อเหมือนไอ้นี่เลย อาหารกระป๋องหมา
อืม
<laughs> เหมือนไหม
อืมก็คล้ายๆอยู่
แต่เนื้อชิ้นใหญ่อยู่นะดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเหมือนจะเละๆว่ะ
เหมือนเนื้อปลาทูน่า
ไปแล้วมือดูดิมันเละๆมันนิ่มๆนะเนี่ยถ้ามันแบบหายนี่แล้วอะแต่เราไม่รู้ว่า มันจะสุกหรือไม่สุกได้หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ใช่ เนื้อสัตว์อะ
จริงก็ปรุงรสมาแล้วละมั้ง
ปรุงมาแล้วมันนิ่มๆอะดูดิ ดูขอตบๆให้มันเป็นกลมๆ <laughs> ได้เหรอ
กับข้าง
กลับแล้วเหรอ
อืม
เดี๋ยวดิ
กลับมาดูว่ามัน
เพิ่งจะลงไปแป๊บเดียวเองจะกลับแล้วเหรอ ไหนดูดิ
อาการเป็นยังไง
ยัง
เอาเรา
เมื่อกี้เราลองกลับนะนี่สีคนละสีเลย เห็นไหมอันนี้อ่อนกว่า
อ่ะลองกลับชิ้นหน่อย
แต่ไม่รู้ว่ามันเช็คยังไงว่าสุกหรือไม่สุกวาย อย่างนี้ค่อยเหมือนแบบเนื้อสัตว์หน่อยเนาะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่ามันสุกหรือมันไม่สุกอะ
แต่มันน่าจะสุกเร็วนะเขาบอกแค่74องศา
อ๋อเขาบอกว่าข้างละ3 นาที
อ๋อ
ใช่อันนี้ ให้ย่างข้างละ3 นาทีไฟกลางๆลืมว่าอ่านมาแล้วเราก็ลืม
อ้าวแล้วทำไมตะกี้ไม่บอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆเลี้ยงไป3 นาทีแล้วกลับด้านเฮ้ยได้อยู่นี่ชอบเฮ้ยมันได้มันได้มันได้แต่ว่าเนื้อตรงกลางเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะมันไม่รู้ได้หรือเปล่าอ่ะตรงกลางเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราใส่หัวหอมไปเลยแล้วกันเนาะจะได้ผัดไปเลยอ่ะ
แต่อันนี้เริ่มจะไหม้แล้วนะ
ใส่หอมใหญ่ไปผัดเลยนี่ผัดกันเนยปกติเลยนี่ ผัดนิดๆก็พอแล้ว ขอแง้มๆหน่อย เฮ้ยได้นะได้ ขอเนยนิดนึง ขอคลุกตรงเนยตรงนี้เนยไม่ถึง นี่เราจะใส่ชีสลงไปนะคะ ชึงชึง เดี๋ยวเราจะมาทำขนมปังกัน
เอาแต่ข้างในก็ได้นะ
ก็ใช่ไงชึม ปิ้งขนมปัง โอ้ยงามันป้อแป๊ะว่ะ <laughs> งามันป้อแป๊ะอันนี้ขึ้นก่อนอ่ะเอ้ยงามันป้อแป๊ะ อ่ะอันนี้
เดี๋ยวดูเบอร์เกอร์ก่อน
ค่อนข้าง fail อ่ะ แล้วก็ใส่เหมือนชีสมันไม่ได้ชีสมันไม่ใช่ปะ เสร็จแล้วก็จะปิด
ผักอ่ะ
ฝาใส่ผัก อะไรลูก
ดูหมาม้าทำอะไรดูม้าทำอะไร
ใส่ผักหน่อย
ม้าใส่ผักด้วยเวลาเอามะเขือเทศไหม
จะได้ดูเป็นเบอร์เกอร์มันไม่มีผักใบใหญ่เนาะ หาใบใหญ่ไม่ได้ได้แค่นี้แหละเนี่ยแหละ
ได้ครับเนี่ยรอหมาม้าทำเสร็จก่อน
ก็แปะนี่แปะติดปุ๊กนี่ ทำไมงามันร่วงกระจายไปหมดเลย
ว้าวดูสิหมาม้าทำอะไรนี่เขาเรียกว่าอะไร
อ่ะ เอาสลัดแนมหน่อย
แฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหม
French fries ที่เราทำไว้ French fries แบบ homemade ก็จะไม่ไหม้นิดนึง ทำไม อ่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราลองมาชิมกันตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนี่ ทำให้รู้สึกว่า ขนมปังสูงมาก นี่ จ้าแด
เดี๋ยวให้ม้าชิม เนื้อก่อน
เฉพาะเนื้อเหรอ
เนื้อเดียว
นี่นะ
ป้าชิมเลย สุกไหมข้างใน
เขาว่ามันไม่เหมือนเนื้อ
เนื้อ
มันไม่เหมือนเนื้อ
เหมือนเนื้ออ่ะ
ไม่เหมือน
คล้ายๆนะ
ไม่เหมือน เขาว่ามันไม่เหมือนเนื้อเลยเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะ
มัน แล้วมันมีความ มันความฉ่ำด้วย
แต่มันคือกลิ่นเครื่องเทศอะแต่ถ้าถามว่ามันเหมือนเนื้อมันไม่เหมือน
อืม
อร่อยเหรอ
อร่อย
ทำไมเขาไม่ค่อยชอบอะ
ไม่อร่อยเหรอ ก็อร่อยดีนะ
คือกินได้แต่ว่าถ้าบอกว่ามันเหมือนเนื้อ เขาว่ามันไม่เหมือน เข้าใจปะ
โอเค มาเดี๋ยวเรากินเป็นคำละ เดี๋ยวชีสนี่เลย เอายังหนึ่ง
ดูมากินดูมากิน
สองสาม
โอ้โหใหญ่อะ
อืม
อืมอืมอืม อืม แต่ถ้ากินรวมเลยอ่ะ อร่อยอยู่
อืม
นี่ไม่ได้ใส่ซอสเลยนะ ดูหัวหอมเพราะว่ามันเป็นเพราะหัวหอมเรามันทำให้มันเหมือนเบอร์เกอร์ป่าวะ
มันก็เหมือนเนื้อ จริงๆรสชาติมัน กินอ่ะมันเหมือนเนื้อ รสชาติมันก็จะเค็มๆมันแต่งมันปรุงมาให้อะ
อืม
เค็มๆหอม
แต่ถ้ากินอย่างนี้เลยอร่อย
ๆอืมก็อร่อยดีนะ
แต่ถ้ากินเดี่ยวๆอ่ะ สำหรับเราเราว่ามันไม่เหมือนเนื้อ
เริ่มเหมือน
แต่ไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่มันจะมีกลิ่นอะไรสักอย่างอะเข้าใจปะ
texture เป็นไง texture เนื้อเป็นไง
ล้วน
เออล้วนๆแต่มันฉ่ำอยู่ข้างในอะ
ๆข้างใน
ตอนแรกว่าจะใส่ซอสคงไม่ได้ใส่ละ
ไม่ต้องใส่ซอสเลย มีรสชาติอยู่แล้วเนาะ
อืม
ปกติอะ <laughs> เราไปกินมูมาไปปะวะ ปกติถ้ากินแบบ เบอร์เกอร์อะมันต้องใส่ซอสใส่อะไรไปเนาะ
ดูข้างใน ข้างในมันเหมือนกับว่า ยุ่ยๆอ่ะ
มันฉ่ำๆร่วนๆ
มันฉ่ำ อืม มันก็อร่อยดีนะ
อร่อยอร่อย ชีสนี่เหมือนจะไม่อร่อยนะแต่อร่อยนะ ดูดิ กินไอติมเหรอลูกหนูมากินเบอร์เกอร์ไหม
อืม
อร่อย
ก็โอเคนะแปลกดีอร่อยด้วย
ไม่ได้นะลูก
ราคามันน่าจะ120 บาทนะ
สองชิ้นเหรอ
อืม ก็ถือว่าโอเคนะ หอมดีอร่อยด้วย
มันจะมีแบบ แวบๆอะที่มันเหมือนเนื้อ มันแวบๆแบบ หรือเป็นเพราะเครื่องเทศหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เดี๋ยวข้างหน้าซื้อมาลองอบลมร้อน กินดูว่า
เพราะอบลมร้อนน่าจะแห้งหรือเปล่า มันจะไม่ฉ่ำแบบเนี้ย ยิ่งเจอตรงแฮมเบอร์เกอร์ที่มันแบบกรอบๆหน่อยอะอร่อย อิ่มนะเนี่ย ชิ้นใหญ่มาก
จะบอกว่า กินให้มันเป็นแถบเนี่ยจะได้ไปแบ่งปลาชิมดู
ไม่ทันละรอบแล้วแสดงว่ามันคงไม่มีไม่สุกหรือเปล่าวะ
อืมแต่เขาว่าอร่อยนะ ใช้ได้
แต่ถ้าเรามากินเปล่าๆเพราะว่ามันปลาแรมนะหมายถึงตัวเนื้อมันอะอันนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคลิปนี้อันนี้เรา ให้ดูอีกรอบหนึ่งเป็นยี่ห้อ Let's Plant Meat นี่ มันจะมาแบบ frozen นะคะจะมาทำก็เอาออกมาจากตู้แช่ก่อนแล้วก็ให้มันละลายนะนี่
อืม
ก็จากรวมๆนะคะมันก็แปลกดีแหละแบบเหมือนกับว่าเราก็อยากลองเนาะว่าเบอร์เกอร์เนื้อจากพืชมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะเหมือนเนื้อขนาดไหนวันนี้ก็ได้ลองแล้วถามว่ามันเหมือนเนื้อขนาดนั้นไหมมันมีแค่แวบๆอะในความรู้สึกเรานะ
อืม ใช่แต่จุดประสงค์ที่เขาทำมันเนี้ยขึ้นมาเนี่ยอย่างแรกเลยมันลดโลกร้อนเนี่ยเห็นนะเขาเขียน ลดพลังงานลดคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ลด น้ำ เหมือนกับว่าประหยัดพลัง ช่วยโลกอ่ะ
เหมือนกระบวนการผลิตอะให้มันแบบน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแบบ
<laughs> ใช่เนื้อวัวกว่ามันจะได้ชิ้นหนึ่งเนี่ย วัวตัวหนึ่งอ่ะกว่ามันจะได้กินอ่ะมันต้อง
เสียทรัพยากรไปเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยเนาะ
เออ ต้อง
เออ
ดูแลปศุสัตว์ มีให้น้ำมีการฉีดยานู่นนี่ต้องเลี้ยงวัวเนี่ยมันโอ้โห มันพลังงานมันใช้เยอะมากอะแต่อันเนี้ย
อืม
แค่เนื้อชิ้นเดียวอ่ะมันก็ใช้แค่พืชอ่ะ ทำขึ้นมาหลักๆแล้วเนี่ยมันผสมมาจาก นมถั่วเอออะไรโปรตีนจากถั่วเหลืองอืม
โปรตีนถั่วเหลือง แล้วก็ข้าวน้ำมันมะพร้าว ก็มีเครื่องเทศต่างๆนั่นแหละ
เนี่ยเขาพยายามให้เหมือนกลิ่นมันเหมือนเนื้อที่สุดอ่ะมีใส่บีทรูทมีคาราเมลด้วยนะ แล้วก็สารให้ความหนืดอ่ะมันจะให้มี texture แบบยุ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 บนิดนึงอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละ
อืมก็นั่นแหละใครอยากลองก็ไปลองดูทำง่ายอันนี้ซื้อมาจากที่
แมคโครใช่
แมคโครใช่ไหม
แพ็คหนึ่งก็จะมี2ชิ้นเนี่ยแหละ100กว่าบาทเอง120
อืม
บาท
จริงๆราคาก็แรงอยู่นะถ้าแบบว่าชิ้นละ60
นะ
บาทอะไรเงี้ยแต่ก็ลองดูแหละถ้าแบบ อยากลองเนาะถ้าแบบไม่ใช่สายเนื้อแต่ว่าอยากกินเป็นเบอร์เกอร์ที่เหมือนเนื้ออะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วที่สำคัญคือมันไม่ต้องมานั่งปรุงไม่ต้องมานั่งหมักหรือว่าปั้นเปิ้ลอะไรเองเนาะคือแกะมาปุ๊บลงกระทะแล้วก็รอ
เออ รสชาตินี่โอเคใช้ได้
ได้เลยเออ นั่นแหละ
แล้วทำก็ไม่ยากเลยนะง่าย
โอเคแค่นี้จะเห็นได้ว่าอาจจะเละๆเทะๆหน่อยเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำเบอร์เกอร์มาก่อนเลยก็นี่เป็นการทำเบอร์เกอร์ครั้งแรกเลยนะคะก็คลิปนี้นะคะก็จบแล้วใครที่อยากจะลองไปทำนะคะก็ไปหาซื้อได้ นี่ไม่มีสปอนเซอร์นะอันนี้อยากลองเอง <laughs> โอเคไปละแค่นี้
ๆอย่าลืมกินคู่กับเผือกหิมะด้วย
<laughs> ไม่ใช่ เฟรนช์ฟราย homemade
<laughs> เผือกหิมะ
เหมือนเพอหิมะมาก
แล้วขาวคืออะไรวะ
แป้ง
อ๋อ
โอเคแค่นี้ค่ะไปละค่ะบ๊ายบาย